ครับผมสวัสดีนะครับสมาชิกกลุ่มปกนะครับทุกท่านนะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็วิธีการค้นหาไฟล์ที่ต้องการนะครับทำการติดตั้งฟอนต์นะครับทั้งหมดอ่ะอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จอกันก่อนนะครับ ครับผมเมื่อท่านได้รับคำเชิญนะครับให้เข้ากลุ่มนะครับก็คลิกไปเลยนะครับแล้วก็กดที่ Join Group เลยนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับท่านก็อยู่ในกลุ่มปกแล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับให้ท่านนะครับมาดาวน์โหลดนะครับฟอนต์ก่อนนะครับโดยมาที่ส่วนของประกาศนะครับตรงนี้ announcement ในส่วนของประกาศนะครับมากดเลยตัวนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับด้านล่างผมจะทำการนะครับปักหมุดโพสต์ประกาศนะครับที่สำคัญสำคัญหรือว่าเป็นวิธีการในการแก้ไขนะครับให้ในตัวประกาศตรงนี้นะครับท่านก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่านี่ครับจะเจอนะครับในส่วนของฟอนต์นะครับก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับท่านก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับมันจะนำมาที่ Google Drive นะครับที่เป็นตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับนี้นะ อ่าให้ ท่านนะครับสมาชิกนะครับดาวน์โหลดนะครับทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับโดยคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับลงมาแล้วก็ทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับไฟล์ก็จะถูกบีบอัดรวมเป็น หนึ่งไฟล์ zip นะครับ เดี๋ยวเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีว่า วิธีการในการ ลงฟอนต์นั้นทำอย่างไรนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นในด้านล่างนะครับเราก็กดปุ่ม จุดสามจุดนี้นะครับแล้วก็ show in folder ได้เลยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ zip มานะครับหนึ่งตัวนะครับจากนั้นท่านก็ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ extract นะครับ extract here อะไรก็ได้ครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ของฟอนต์มานะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับทำการเลือกนะครับฟอนต์ทั้งหมดนะครับโดยการกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ตัว A ครับ เลือกทั้งหมดแล้วนะครับทำการคลิกขวาครับเลือกไปที่ install ครับผม จากนั้นก็ รอนะครับจะมีบางฟอนต์นะครับที่มันซ้ำกับในเครื่องของท่านนะครับก็กด กด yes ไปเลยนะครับผม ก็มันก็จะทำการ install นะครับติดตั้งฟอนต์รูปแบบตัวอักษรลงไปในเครื่องก่อนนะครับอันดับแรก เพื่อที่จะไม่มีปัญหานะครับในการแก้ไขตัวอักษรนะครับที่ใช้โปรแกรม Photoshop นะครับส่วน powerpoint นั้นไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมนี้ทำการฝังฟอนต์ไว้ในไฟล์ที่เป็น powerpoint เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการ install หรือว่าติดตั้งฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นแรกที่ต้องทำเลยนะครับ เมื่ออท่านสมาชิกเข้ามาในกลุ่มนะครับ ต่อไปนะครับผมจะบอกวิธีการนะครับในการที่จะ ค้นหานะครับไฟล์นะครับ ก็มาที่ในส่วนของประกาศเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วดูนะครับที่ประกาศที่เป็นสมาชิกตัวนี้นะครับ กด see more หรือว่าดูเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทำการนะครับจัดเป็นแคตตาล็อกไว้นะครับ โดยมีรหัสนะครับเป็น พี โอ เค ศูนย์ศูนย์ นะครับ จนถึง สองสี่ นะครับ หรืออาจ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็มาดูรหัสตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการนะครับ ปกแผนการจัดการเรียนรู้หรือว่าแผนธุรการชั้นเรียนนะครับ เราก็ต้อง มาดูรหัสตัวนี้นะครับ หรือจะค้นหานะครับ เป็นชื่อไฟล์ปกที่ท่านต้องการก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมอยากได้ ในส่วนของปกธุรการชั้นเรียนตัวนี้นะครับ ผมก็มาที่ปุ่มค้นหานะครับ จะอยู่ขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นรูปแว่นขยายนะครับ ตรงนี้คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นสมมติว่าต้องการ ในส่วนปกที่เป็นธุรการชั้นเรียนนะครับ ผมก็จะ พิมพ์ลงไปนะครับ ปกนะครับ ศูนย์ หก นะครับ แล้วก็กด enter อ่ะ มันก็จะปรากฏผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ ในการค้นหานะครับคำว่า พี โอ เค ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นปกของธุรการชั้นเรียนนะครับ ต่างๆ นานานะครับ นี้ก็ เพิ่มนะครับความสะดวกสบายในการค้นหาไฟล์นะครับ ผมก็จะทำเป็นแคตตาล็อกไว้ให้นะครับ อ่า ครับ สมมุติว่าเรา ต้องการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ สักไฟล์หนึ่งเราก็เลือกมาหนึ่งไฟล์นะครับ เช่นผมจะเอาตัวนี้นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ จากนั้นจะปรากฏนะครับลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ ตัวนี้ โดยลิงก์ดาวน์โหลดจะรวมทุกไฟล์นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ก็จะมาที่หน้า Google Drive นะครับ อ่า ในไฟล์หนึ่งไฟล์นะครับ ก็จะ ในปกหนึ่งปกนะครับ ก็จะมีหลายไฟล์นะครับ ที่เป็นไฟล์ตัวอย่างที่ผมใส่ไว้นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ powerpoint อันนี้เป็นตัวเอาไว้สำหรับโพสต์ภาพนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นไฟล์ Photoshop นะครับ สมมติว่าสมาชิกนะครับ อยากได้ไฟล์ powerpoint ไปแก้นะครับ ก็ทำการคลิกเลือกไฟล์ powerpoint นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาเลือกดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกที่จุดสามจุด แล้วก็ Show in Folder เลยนะครับ ก็จะมีไฟล์ powerpoint โผล่มานะครับ เราก็ทำการเปิดได้เลยนะ อ่าแล้วก็ทำการเปิดการแก้ไขนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับ สังเกตนะครับว่าฟอนต์ที่ติดมากับตัว powerpoint นั้นนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าถูกฝังฟอนต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับในการดาวน์โหลดฟอนต์แล้วก็ติดตั้งฟอนต์ จากนั้นก็ทำการวิธีการค้นหานะครับ ไฟล์ปกที่ท่านต้องการนะครับ โดยใช้รหัสตามแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็วิธีในการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ที่ต้องการนะ เดี๋ยววิธีการแก้ไขนะครับ ไปชมในคลิปถัดไปนะครับผม